ครับนี่ก็เป็นสภาพห้องโดยสารข้างหลังนะครับเป็นพื้นที่ห้องเก็บของ นี่ครับจะมีเก้าอี้ ตรงนี้เป็นเก้าอี้นะฮะข้างล่างจะมีเก้าอี้ เก้าอี้อเนกประสงค์ครับตัวนี้ สามารถที่จะเอามาตั้งใช้งานเวลาเราออกปิกนิกภาคสนามได้มาเป็นโต๊ะที่วางของหรือที่นั่งเล่นก็ได้ ครับมี power outlet ด้วยนะครับ ตัวนี้ไว้ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ครับ นี่ตัวนี้เนี่ยบางท่านอาจจะเก็บของเป็นของเย็นก็ได้ครับอย่างเช่นอาหารทะเล จะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นเข้าไปบนรถ แล้วก็เก็บของได้เยอะนะฮะตรงนี้ ลึกเลยนะครับ มีตะขอด้วยนะครับนี่ครับ ป้องกันของเลย เมื่อก่อนรถรุ่นนี้ก็ ต้องยอมรับว่าราคานั้น เกือบ 1.2 ล้านนะครับรุ่นท็อปตัวนี้นะฮะ ก็ประมาณ1 ล้าน กว่านะครับ1,190,000 กว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับนี่ก็เติมน้ำมันนะครับ เบนซิน91ซึ่งถ้าจะให้ดีนะครับก็เติมเป็น แก๊สโซฮอล์95ก็ได้ แก๊สโซฮอล์95ก็ ใช้ดีนะครับถือว่า ใช้ดีกับรถรุ่นนี้ นี่ครับ ซ้ายขวาเนี่ย เหมือนกันนะครับสวยงามมาก ผมลองพับเบาะให้ดูนะฮะ นี่นะฮะ เบาะพับได้ครับ อันนี้พนักแขนพร้อมที่ วางขวดน้ำนะฮะ มันประโยชน์มันเยอะครับ CR-V อย่างนี้ก็เป็นรอย เป็นมือจับแขวนของก็ได้ฮะ แขวนเสื้อผ้าก็ได้ นี่ฮะแขวนเสื้อผ้า แขวนของ นะฮะมีไฟ ส่องสว่างด้านหลังด้วย นี่ครับ ก็รีวิวให้เห็นครับสีสวยรถที่สวย ไม่อยากให้ ท่านใดที่สนใจไม่อยากให้พลาดเลยครับคันนี้มันสวยจริงๆ สวยจริงๆครับต้องยอมรับว่าสวยจริงๆ Amazing จริงๆครับ CR-V เกือบ20 ปียังมีสภาพนี้ นี่ครับเข็มขัดนิรภัย ยังใหม่อยู่เลยฮะ ทับเพจกันรอย เอามาดูยางกันนะครับ ยางตัวนี้เป็นยางปีเท่าไหร่เอ่ยเป็นยางขอบ15นะฮะ205 70 R15 ก็คือแม็กขอบ15นั่นเอง อ๋อยางตัวนี้ก็เป็นยางปี15ฮะสัปดาห์ที่11ปี15ดอกยางก็พอใช้ได้ครับ ดอกยางพอใช้ได้ถ้าท่านใดที่ซื้อไปก็ควรแนะนำให้เปลี่ยนนะฮะยางถือว่ายางก็มีความสำคัญในการซื้อรถมือสองนะครับก็ควรเปลี่ยน นี่ครับปลายบันได ก็ยังสมบูรณ์อยู่ บันไดก็ออกสีเทาแล้วก็มีกันลื่นสีดำยางกันลื่นสีดำ iVTEC พร้อมไฟเลี้ยวมุม ตรงคอนโซล หลังคานะครับหลังคารุ่นนี้ไม่มีแหลกนะฮะก็สามารถที่จะติดเพิ่มได้ นะฮะเจ้าของสามารถที่จะติดเพิ่มได้ เพื่อที่จะบรรทุกสัมภาระเป็นกระเป๋า นะครับเป็นข้าวของเดินทางครอบครัวออกทริป จุดเด่นของไฟตัวของ CR-V นะครับไฟหน้า CR-V มันส่องสว่างได้ ชัดเจนมากนะครับเนื่องจากไฟหน้ามีขนาดใหญ่เป็นไฟไฮโดรเจนนะครับนี่ครับหลอดไฟสูง ส่องสว่างมากเลยนะครับ โดดเด่นมาก ส่วนเบรกนั้นนะครับเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อ ดิสเบรก4ล้อ ระบบเบรก ABS EBD ก็คือป้องกันล้อล็อกตาย แล้วก็มีการกระจายแรงดันน้ำมันเบรกด้วยไฟฟ้าด้วย ก็ถือว่าสุดยอดของเบรกเลยฮะ ส่วนช่วงล่างนั้น ก็เป็น ช่วงล่างที่เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบอัตโนมัติ คำว่าระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบอัตโนมัติก็หมายความว่า ในยามที่ล้อใดล้อหนึ่งเมื่อเราใช้งานไปแล้ว ไม่ยึดเกาะถนนนะครับก็คือล้อลอยนะครับ ระบบ ขับเคลื่อน4ล้อจะสั่งทำงานโดยอัตโนมัตินั่นเอง ก็คือเพื่อให้การควบคุมรถนั้นปลอดภัย นะครับโดยเฉพาะเมื่อยามฝนตกถนนลื่นหรือขับบนทรายบนโคลน นี่แหละครับประสิทธิภาพของเขาจะถูกใช้งานในช่วงเวลานั้น ซึ่งจะทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้นนั่นเอง ก็ CR-V รุ่นนี้ก็เลื่องชื่อในเรื่องของระบบช่วงล่างอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับว่า นุ่มนวลเลยทีเดียวในการขับขี่ เป็น SUV ของค่าย Honda ที่ได้รับชื่อเสียงเรียงนามมาก็ตั้งแต่ปี 96 มาจนถึงปีนี้ก็เป็นเจเนอเรชันที่ 5 แล้ว นะครับก็ได้รับความนิยมกันอย่างล้นหลาม ทุกเจนนะครับ ลองดูด้านหน้านะครับ นี่ครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ นี่คือชุด ABS EBD ครับผม นี่แหละที่เขาบอกว่าเบรก ABS เบรก ABS มันคือตรงนี้แหละครับ มันควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ความฉลาดของมันก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ส่วนคานหน้าก็มีสติ๊กเกอร์ยังเหลือตัวอักษรยังเหลือนี่ก็หมายถึงรถยังไม่เกิดอุบัติเหตุมานะครับ นี่ครับรถยังไม่เกิดอุบัติเหตุมาเป็นรถที่ มีความเดิมครับน็อตยังไม่ขยับเลย น็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลย นี่แหละครับผมถึงบอกว่ามันสุดยอดจริงๆนะ รถคันนี้ แผ่นเพลทเดิมจากโรงงานอยู่ซุ้มโช้คด้านขวา นี่ก็เป็นนะครับ เลขตัวถังหรือเลขแชสซีนะครับเป็นรหัสโมเดล588นะฮะนี่นะครับ588คือตัวท็อปส่วน04ก็คือปีที่ผลิตนะ ก็คือตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะโมเดลท็อป ถ้าเป็นรุ่นก็เป็นรุ่นE นะครับ ตัวนี้ก็จะมีรุ่น S กับรุ่น E ถ้าเป็นรุ่น S จะเป็นรุ่นพื้นฐานก็คือรหัสตัวถังจะเป็น584ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปก็คือ588นะครับความแตกต่างกันก็คือ588นี้ก็จะเป็น เบาะหนังนะครับสิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือเบาะหนังแล้วก็กันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับแล้วก็มีบันไดข้างส่วนถ้าเป็น584จะไม่มีนะครับจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ กันชนหน้ากันชนหลังก็จะเป็นสีดำ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องรับรู้ก่อนที่จะซื้อรถรุ่นนี้ เนี่ยส่วนฝากระโปรงมีสติ๊กเกอร์ครบครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่แห้งด้วย ร่องรอยการรื้อยังไม่มีเลยครับ คือมันเป็นรถที่สวยงามจริงๆ มีไฟตัดหมอกหน้าด้วย รุ่นท็อปครับมีไฟตัดหน้าด้วยลืมแจ้งไป ส่วนเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ iVTEC ที่เป็น ระบบ นะครับวาล์วแปรผันอัจฉริยะของ Honda ก็ได้รับความนะครับนิยมกันอย่างล้นหลาม นะครับ นี่แหละครับ iVTEC DOHC Double Overhead Camshaft ก็คือเพลาลิ้นคู่นั่นเอง ถ้าเป็น SOHC ก็คือ Single Overhead Camshaft ก็คือเพลาลิ้นเดี่ยว ก็คือตัวนี้ก็เป็นตัวที่เลื่องชื่อของ Honda ฮะ ส่วนแรงม้าแรงบิดนั้นตัวนี้ก็ประมาณนะครับแรงม้าอยู่ที่ประมาณสัก146แรงม้าเครื่องยนต์ 2,000 ซีซี เป็นรหัสเครื่องยนต์ K20A รหัสเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น K20A ก็ลองไปดูนะครับ ลองไปดู ว่าจะถูกใจท่านหรือเปล่าสำหรับความแรงและก็แรงม้าและก็แรงบิด สำหรับผมนั้นขับ CR-V มาหลายคันแล้วส่งให้ลูกค้ามาหลายคันก็ ทุกคันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ลูกค้ายอมรับได้ครับแรงม้าแรงบิดสำหรับรถครอบครัว ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว แล้วยิ่งไปกว่านั้นราคารถนะฮะจาก1.2 ล้านเหลือเพียงแค่หลัก 200,000 ต้นๆนี่ถือว่าคุ้มค่ามาก อย่างรถคันนี้นะครับที่สวยแบบนี้นี่ ราคาแนะนำนะครับ อยู่ที่ประมาณ 220,000 ถึง 220,000 ถึง 250,000 ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดมีงบประมาณนะครับอยู่ในระหว่างที่ผมพูดไปนี้นะครับรถอยู่ที่ประมาณปี 2003 ถึง 2004 นี้ซื้อได้ครับสวยๆแบบนี้ซื้อได้คุ้มค่าแน่นอน แต่ปัญหาจะอยู่ที่ว่าท่านจะมีเงินสดหรือว่าจะซื้อผ่อนแค่นั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่รถรุ่นนี้จะขายเงินสดกันมากกว่าในตลาดนะครับ แต่ก็เคยมีบางเต็นท์ที่ขายเป็นระบบเงินผ่อนหรือจัดไฟแนนซ์นะฮะ จัดไฟแนนซ์อาจจะถ้าเป็นรถสวยๆลูกค้าเครดิตดีๆอาจจะฟรีดาวน์เลยนะฮะ หรืออาจจะดาวน์เล็กน้อยนะครับ10,000 20,000การผ่อนนั้นก็อยู่ที่ประมาณนะครับ 5,000 กว่าบาท นะครับผ่อนประมาณ 5 ปีนะครับ ประมาณ 5,000 กว่าบาท นี่ก็ถือว่าจับจองได้ครับพ่อแม่พี่น้องที่มีเงินไม่มากมีงบไม่มาก จับจองเจ้า CR-V รุ่นนี้มาเป็นเจ้าของได้เลย มันคุ้มค่ามากครับรถหลัก1.2 ล้านราคาแค่ 200,000 กว่าๆขับได้กับครอบครัวไปไหนไปกันครับ ขึ้นเหนือลงใต้ไปป่าไปภูเขาได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม ชมคลิปผม ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลนะครับ หรือข้อความส่วนใดที่ผิดพลาดไปหรือกระทบ นะครับทำให้ท่านได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย ก็ขออภัยมาณที่นี้ ก็โปรดให้คำแนะนำเพิ่มเติมด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ